สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ Kruchok Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ เปิดเหตุการณ์3เหตุการณ์อะไร ฟังไปแล้วชวนขนลุกหมอปลายทำนายปี 2569 ท่านผู้ฟังครับ หมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาทำนายปี 2569 เกิดเหตุการณ์อะไรฟังไปฟังไปแล้วชวนขนลุก หมอปลายทำนายแล้วปี 2569 เกิดอะไรขึ้นบ้าง 3 อย่างนี้เกิดขึ้นแน่นอน ฟังแล้วชวนขนลุก เมื่อนักพยากรณ์คนดังได้ออกมาทำนายชื่อของหมอปลายพรายกระซิบ ก็มักจะเป็นชื่อลำดับต้นๆที่หลายคนต่างให้ความสนใจ ซึ่งในปี 2569 นี้ก็เป็นปีม้าไฟหรือม้าลุยไฟ ซึ่งหมอปลายก็ได้ทำนายเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในปีนี้เอาไว้3อย่างดังต่อไปนี้ ประเด็นที่1เป็นเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติและอุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุใหญ่ๆจะมีภัยทางน้ำและดิน ให้ระวังน้ำท่วมใหญ่และการเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว โครงสร้างพื้นฐานทั้งบนและล่างจะเกิดปัญหาพร้อมๆกัน ให้ระวังอุบัติเหตุรุนแรงทางรถไฟและรถเมล์เช่นรถไฟจะพุ่งชนอาคารหรือรถยนต์บนท้องถนน ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นซ้ำๆในพื้นที่เดิม 2-3 รอบ ส่วนเรื่องโรคภัยก็ให้ระวังโรคอุบัติใหม่ที่ร้ายแรงยิ่งกว่าโควิดที่อาจจะหลุดมาจากห้องทดลอง 2. ดวงเมืองประเทศไทย ประเด็นที่2เกี่ยวกับดวงเมืองประเทศไทยและการเมืองภายในประเทศไม่มีเกณฑ์เลือกตั้งในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2569 เพราะบรรยากาศทางการเมืองค่อนข้างที่จะดุเดือดคาดว่าน่าจะมีการปะทะรอบที่3กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ส่วนผู้นำของประเทศคนต่อไปอาจจะยังเป็นคนเดิมหรือมีเหตุการณ์ฟ้าผ่าที่ทำให้เกิดการพลิกผันทางการเมืองขึ้นได้ 3. เรื่องเศรษฐกิจและวงการบันเทิง ประเด็นที่ 3 ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจและวงการบันเทิง ราคาทองในอนาคตจะมีเกณฑ์ที่จะพุ่งสูงขึ้นอีก และวงการบันเทิงไทยจะเป็นปีที่มีจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เพราะมีประเด็นเหล่าคนดัง ต่างเข้าไปพัวพันกับธุรกิจสีเทา หรือเว็บพนัน ส่วนเรื่องสุดท้ายหมอปลายก็ได้แนะนำประชาชนคนไทยเอาไว้ว่า หากพบสถานีขนส่ง มีสภาพที่ไม่มั่นคง ไม่ควรฝืนไปใช้งาน และในช่วงน้ำท่วมขัง ควรหลีกเลี่ยงเส้นทางลอดใต้ดินหรืออุโมงค์สำหรับผู้ใช้ EV ในช่วงฤดูฝนก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ และก็ควรทำประกันที่ครอบคลุม การซ่อมบำรุงอย่างถี่ถ้วนด้วย ทั้งนี้คำทำนายดังกล่าวก็เป็นเพียงการคาดการณ์ตามความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หมอปลายเปิดปีนักษัตริย์มีโชคลาภแบบงงๆ ปีนักษัตริย์มีแต่ให้ใครอยากทำงานใหญ่ ให้ไปพึ่งพาปีนักษัตริย์นี้ เตือนปีนักษัตริย์เลขทะเบียนที่ต้องระวัง ปีนักษัตริย์เหนื่อยรากเลือด ดวงชะตานักษัตริย์ เปิดคำทำนาย 12 นักษัตริย์กับหมอปลายพรายกระซิบ ตอนล่าสุดเตือนแรงเช็คดวง 12 นักษัตริย์ 2569 ใครรวย ใครต้องระวังเป็นพิเศษ คุยเล่นเน้นจริง แบบไม่เรียงลำดับปีนักษัตริย์ดังนี้ หมอปลายเปิดดวงปีนักษัตริย์ไว้ได้ระวังปีระกา ปีระกาชง 35-40% ปี 69 หนักๆคือเรื่องอุบัติเหตุ ชนต้นไม้กระถางต้นไม้นิดๆหน่อยๆ กับคนปองร้ายมาจากคำพูด โดนเลื่อยขาเก้าอี้มือที่สามแทรกแซงเรื่องงาน แก้เคล็ดบริจาคเลือด2 หลอดขึ้นไป หรือเจาะเลือดตรวจสุขภาพ ระวังคำพูดเยอะๆ แก้ชง เผากระดาษเงินกระดาษทองไหว้พระ สรงน้ำที่มีพระพุทธรูป หรือกรวดน้ำให้องค์พระใหญ่ๆที่ไปทำบุญ ปีฉลู ปีฉลูนี่ผ่านอะไรมาเยอะแล้วปีนี้ถือว่าดี เหมาะกับการทำเกษตรมาก ขายผักผลไม้ของสีเขียว ชาเขียวสลัดผักเป็นงานอดิเรกพาร์ทไทม์ หาตังค์เพิ่ม มองอะไรสีเขียวรุ่งเลย ข้อควรระวัง ไม่อยากให้ลงน้ำลงหลุมลงบ่อปีนเขา adventure จะติดลมติดบ่อถูกปล่อยปละละเลย เช่นติดเกาะไม่มีคนช่วย หรือน้ำมันหมดกลางทาง อย่าไปไหนกลางคืน โชคลาภก็มาใครเก็บทองกำไรอื้อเลย ปีนี้ไม่อยากให้ใส่เสื้อผ้าสีดำล้วน กระตุ้นสิ่งที่มองไม่เห็น ทำบุญใส่บาตรเน้นข้าวสาร น้ำเปล่า เสริมดวงการเงินกับการหากิน การทำธุรกิจ ปีมะเสงชงค้างจากปีที่แล้ว คนที่เกิดเดือนกรกฎาคมลงมาปี 68 ได้เงินเท่าไหร่ปี 69 มีสิทธิ์เสีย 30-40% จากที่หาได้ แนะนำทำบุญเยอะๆ สวดมนต์หรือไม่ก็ฟังบทสวดมนต์ กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรหนักๆ ระวังการลงทุนการกระจายความเสี่ยง ทะเลาะเรื่องความรัก ไหว้พระธาตุพนมหรือไหว้พญานาคสีทอง หรือไหว้เทพเจ้ากวนอู ช่วยคุ้มครองระงับอารมณ์ ปีมะเมีย ชง 85% ปีเจ้าตัวได้ก็ได้เยอะ เหนื่อยก็เหนื่อยเยอะ ทำอะไรพึ่งตัวเอง อย่าพึ่งคนอื่น ทำอะไรง่ายๆอาจจะไม่ได้ แต่แค่เดินทางออกไปทำเองก็จะได้ ปัญหาใจร้อนคำพูดแรง เวียง นอนให้พอ ต้องตั้งใจเย็น ปีขาน ปีนี้จะซื้อรถระวังเลขทะเบียน 7 กับ 3 ทั้งปี ถ้ามีอยู่แล้วให้ตั้งหลวงปู่ทวดไว้หน้ารถ เปิดบทสวดมนต์ของหลวงปู่ทวดก่อนจะฟังเพลง แก้เรื่องอุบัติเหตุ ระวังเจ้ากรรมนายเวรส่งต่อจากครอบครัวทำบุญกรวดน้ำอุทิศบรรพบุรุษ ให้บอกนามสกุลชัดๆ ถวายสังฆทานให้ใส่ถังเหลืองถุงเหลือง ปีชวด ชงเต็มๆ ระวังญาติผู้ใหญ่ป่วยทำบุญเน้นบทธรรมจักรปวัตตนสูตร บทแก้กรรม ให้เจ้ากรรมนายเวรแรงที่สุด กรวดน้ำลงดินร่ายยาวชื่อนามสกุล ชื่อญาติบรรพบุรุษ ป่วยโรคเวรโรคกรรม ลมเพลมพัด ระวังอย่าไปยุ่งกับผี อย่าไปทัก อย่าดึงสิ่งที่ ไม่ดีไม่ควรเข้ามา เรื่องงานอย่างนี้ขี้น้อยใจปีนี้ลำบากแล้วจะปลอดภัยทำอะไรที่ฝืนใจจะอยู่รอด ปีกุล ค้างจากปีที่แล้วแต่ก็จะดีขึ้นชัดเจนอะไรติดขัดจะผ่าน เดือน 3เป็นต้นไป อย่าเปิดร้านได้ที่ที่ต้องการทำก๋วยเตี๋ยวมีน้ำมีเส้นขายดี ของที่ไม่อยากให้ทำเกี่ยวกับล้อรถของสีดำของที่เสียดสีถนน มีเกณฑ์โดนโกง แนะนำให้ใส่เสื้อฟ้าโทนสีฟ้าน้ำเงินไหว้พระศิวลีและพระพุทธชินราช ปีมะแม่ ปีนี้มีโชคลาภแบบงงๆลูกหลาน ให้มีคนให้แฟนให้ขอหวยก็มา แนะสวดยอดพระไตรปิฎกเยอะๆสวดคาถาชินบัญชร ปีมะโรง เหนื่อยรากเลือดทำงานหนักมากทุกอย่างแต่สำเร็จ มีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆป่วยง่าย ระวังปวดท้องกระเพาะอาหาร มูพระศิวะพระนารายณ์ประสบความสำเร็จได้ง่าย ปีเถาะ ใครอยากแต่งงานมีแฟนความรักดียิ่งขอพระพรหมยิ่งได้ ใครจะมีลูกก็มีได้ ระวังเรื่องผัว แม่ผัวลูกสะใภ้ แต่เรื่องงานสบายๆทำงานกับธรรมชาติ เดินหน้าไปดูงานยิ่งดีแต่ไปปฏิบัติธรรมไม่ค่อยจะได้ ปีวอก อยากได้รถอยากขายรถได้หมดมันเช็คสภาพรถปล่อยปลาเยอะๆระวังกินปลาตัวเล็กติดคอ ฟันแตกฟันหักยิ่งเด็กๆกับผู้ใหญ่ยิ่งระวังเรื่องหูระวังแก้วหูแตก ปีจอ มีแต่ความห่วงชาวบ้าน และมีคนทำเรื่องให้ห่วงตลอด ส่วนตัวเองสุขภาพดีขึ้น จิตใจเข้มแข็งขึ้น ใครอยากปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องเป็นราวได้ คิดบวชไม่สึกก็ทำได้ท่านผู้ฟังครับ หมอปลายเผยคนเกิดเดือนไหนพีคสุดในปี 2569 มีทั้งโชคลาภการเงิน เกิดเดือนไหนต้องระวังหน่อย หมอปลายพระกระซิบได้ออกมาพูดถึงเรื่องภัยพิบัติเศรษฐกิจราคาทอง การเมือง วงการบันเทิงพร้อมทั้งตอนหนึ่งได้เผยถึงคนเกิดเดือนไหน ในปี 2569 ที่ต้องเตือน และเกิดเดือนไหนพีคสุดด้วย ใครเกิดเดือนไหนพิสุทธิ์ได้แก่คนที่เกิดเดือนธันวาคม เรื่องการงานโอกาสใครคิดอยากออกไปต่างประเทศ ไปตั้งหลักไปเรียน ไปทำอะไรมีโอกาสได้แบบฟุกๆง่ายๆและประสบความสำเร็จ ใครเกิดเดือนไหนโชคดีเรื่องโชคลาภ ได้แก่ คนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ สวดมนต์ดีๆความคิดความฝันจะมาได้เอง คนที่เกิดมิถุนายนจะได้ จากการทำงานเช่นได้ทิปเพิ่มได้อะไรเพิ่มลาภลอย ต้องทำงานก่อนถึงจะได้เพิ่มขึ้น ใครเกิดเดือนไหนต้องระวัง ได้แก่คนที่เกิดเดือนเมษายน ระวังเรื่องความร้อนใจ เร็วไปหมดทุกอย่าง คิดเร็วทำเร็วต้องช้าใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบให้คำตอบมาก โดยปี 2569 แนะนำให้ไปไหว้พระแม่ธรณีเป็นหลัก องค์ที่สองพระแม่ศักติ คืออีกปางหนึ่งของพระแม่อุมา ใส่ชุดสีขาวมีสิงโต ไม่ใช่พระแม่ทุรคาและอีกองค์ที่ต้องไหว้ก็คือพระพรหมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ